ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์ตอบคุณประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มีหลายคนนะครับถามกันมาเยอะมากว่าจะมีการเติมเงินพิเศษให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจริงไหม ดูคลิปให้เข้าใจด่วนนะฮะ ทันทีที่ทีมงานเราได้ข่าวมานะครับ ก็นำข่าวนี้ไปเช็คครับกับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยปรากฏว่าเป็นข่าวปลอมคุณผู้ชมฮะ การแจกเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีแล้วนะครับ เนื่องจากว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยได้สิ้นสุดในการให้เงินแล้วนะครับ ยกเว้นแต่ว่าจะเป็นเงินค่าน้ำค่าไฟย้อนหลังเท่านั้น อันนี้คือบัตรรายเก่า ส่วนรายใหม่นะครับที่รับเข้าบัตรประชาชนเนี่ยก็ไม่มี หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเช่นกัน ดังนั้นแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะได้รับข่าวนี้จากที่ไหนก็ตามเป็นข่าวปลอม อย่าเชื่อเด็ดขาดนะครับ ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้จะมีการแจกเงินเข้าบัตรประชาชนนะครับของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แค่สองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือสามร้อย บาทสำหรับคนที่ได้รับเงินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนแล้ว กลุ่มที่สองนะครับได้รับเงินรูดซื้อ หกร้อย บาทสำหรับคนที่ไปยืนยันตัวตน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง ยี่สิบหก เมษายนตรงนี้จะได้รับ หกร้อย บาท ได้ย้อนหลังของเดือนเมษา สามร้อย และได้งวดพฤษภาอีก สามร้อย เป็น หกร้อย ดังนั้นไม่มี หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแต่อย่างใด สตางค์ตอบเคลียร์นะฮะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับไปได้ข่าวอะไรมาก็คอมเมนต์มาให้สตางค์เนี่ยได้ตรวจสอบได้ แล้วคุณผู้ชมจะไม่โดนหลอกนะครับ ถ้าอยากดูข่าวจริงอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยครับ สตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube จะไม่ให้คุณโดนหลอกจากที่อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แล้วกัน คนที่กดกระดิ่งสตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณโดยตรงทันทีเลยครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ